ความสุขอะเนาะ ความสุขที่แม่ไม่เข้าใจ ดู ไปจับหมามา ชิตัน อะไรคือความสุขของลูก หึ อะไรคือความสุขของหนูลูก การได้ลงน้ำขี้โคลนแบบนี้คือความสุขเหรอลูก วันหยุด สวัสดีวันหยุดของแม่ สวัสดีค่ะ นี่คือวันหยุดของแม่ค่ะ กลัวแม่ได้พักผ่อน โอ้ยอ้วน อ้วนเคี้ยวใหญ่เลย อันนี้ก็ขุดดิน โอ้ยดูสิ ความสุข ความสุขของเขา สัญญาแล้วก็ต้องทำ สัญญาว่าจะพามาโรงเรียนก็ต้องพามา พามาก็ ก็เต็มที่ไปเลยสิคะ ก็เต็มที่ไปเลยสิคะ เต็มที่เลยค่ะ ขุดเลยค่ะ หาทองให้แม่สิ ไอ้คนนั้นไปเติมละ ขาเริ่มแห้งแล้ว เริ่มไปเติม ไปเติมน้ำละ ต้มแต้มต้มแต้มอยู่นะ นี่ก็ขุดหาทอง เนาะ กินดินทีนี้ คาปูกินอะไรอ่ะ คาปูมันกินไม่ได้ หลากหลายอารมณ์จริงๆคนหนึ่งกินหญ้ากิน คนหนึ่งกินดิน มาแล้วครับ เติมขามาแล้วครับ ไปใส่ถุงเท้า <laughs> หนูขุดไว้นะพี่คาปู พี่คาปูจะมาแย่งหนูทำไมเนี่ย หนูขุดไว้นะ หนูจองที่ไว้แล้วนะ หนูจะโมโหแล้วนะเนี่ยที่ก็กว้างๆก็มาแย่งกัน เป็นไงลูก เหนื่อยอ่ะ เปียกหมด โอ้ย ดูดิ เปียกหมดเลย เอาข้ามแม่ไป ไม่เห็นหัวแม่ วันหยุดนี่มันสุดเหวี่ยงจริงๆเลย วันหยุดทั้งทีจะพักผ่อนได้ยังไงล่ะเนาะแม่เนาะ แม่จะพักผ่อนได้ยังไงล่ะ แม่อุตส่าห์หยุดแล้วว่า แม่ก็ต้องจับหนูอาบน้ำ <laughs> เอาเป็นเต็มที่เลย เอาให้เต็มที่ไปเลย ไม่ต้องให้แม่ได้นอนกลางวันหรอก สนุก สนุกไหมลูก มีความสุขไหม มีความสุขไหม ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ประสบการณ์เยอะเกินไปแล้วนะแม่ว่า วันนี้ประสบการณ์เยอะเกินไปแล้วนะ ความลึกได้ยังนะ ความลึกได้พอหรือยังนะ เล็บสึกหมดแล้ว มีรากหญ้าแล้ว <laughs> ขุดหาอะไรก่อน มุดทำไมก่อน มุดทำไมก่อน เออ มันมีอะไรในนี้ลูก มันมีอะไร มีอะไรในนี้ ได้กลิ่นอะไร ทองไหม ได้ทองไหม มีสมบัติอยู่ในนี้หรือเปล่า พี่คาปู พี่คาปูไปเติมน้ำละ ไปเติมน้ำขาละ เดี๋ยวๆ พี่คาปูไปเติมละ พี่คาปูจะมาละ พี่คาปู มาละ <laughs> เปียกมาหรือยัง ไม่เหลือ คาปู มานี่สิ มาดูสิ เป็นไง โอ้ น้ำทุ่งนานี่มันยั่วยวนใจเสียเหลือเกิน น้ำทุ่งนานี่มันยั่วยวน อดใจไม่ไหวเลย ไปละตัวนั้น เออ ไปใหม่ เออ ข้าวเขาตายกันหมดพอดี ออกมาเร็ว พอแล้ว อีทุ่งนาทุ่งนี้เขาจะไม่ให้ใส่ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า แต่ทุ่งอื่นเราไม่มั่นใจนะ ทุ่งนี้เป็นของญาติ พอแล้วเหรอมั้ง ไป โอ้ แบบฝึกคาราเต้อีกสักยกสองยกก่อน น้องก็แบบอยากขุดอะแต่พี่ก็อยากชกมวยอะ เอออ่ะ ตัวก็เปียกๆมาก็มาเล่นดิน ก็ตามสเต็ปอะ ก็ตามสเต็ปอะเรากลัวไม่เปื้อนอะ เมื่อกี้เปียกเฉยๆอะน้ำมันใสอะ มันยังไม่เลอะโคลนอะ ก็ต้องมากลิ้งใส่ดินแบบเนี้ย เออ เออ ยอมกันที่ไหนแล้ว ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชายไม่สน โอ้จะภาพไม่ทัน โอ้จะภาพไม่ทัน วุบ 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 จับภาพไม่ทัน วิ่งเร็วจัด โอ้ย ดู แม่นางนี้ รอเพื่อน เพื่อนเมื่อไหร่จะเล่นเสร็จ เมื่อไหร่น้องจะเล่นเสร็จวะแม่ หนูอยากตากพัดลมแล้วอะ เมื่อไหร่พวกมันจะแบตหมด เมื่อไหร่มันจะหายดีด ดีดจังเลย โอ้โห <laughs> ดีดเกิน โอ้ หอบแหกๆน่ะไปเติมน้ำเหรอเนี่ย ต้องพกน้ำมาด้วยเหรอโอ้โห นี่เป็นเสียง เออ โอ้สงสารกอข้าวโอ้ยมานี่ ไปกัดกันในกอข้าว ตาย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  ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยมันเล่นแรงไปแล้วเนี่ย ชิตันระวังโดนลูกหลงนะลูก ระวังโดนหาง พายุ ป้าป้า เหนื่อยยังกลับบ้านป้า หอบแห้งๆหายใจไม่ทันแล้ว กลับบ้านเนาะ ไม่ยอมโอ้โหกัดคอเลย คนมันเริ่มเล่น กัดจริงแล้วเนี่ย มันจะสู้กันถึงกี่โมงเนี่ย โอ๊ย ตายต้นข้าวเน่เน่ ออกมา โอ้ โอ้ ไม่ยอมกันเลย ว่าเริ่ม พอยังป้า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 พอแล้วแม่เหนื่อยแล้ว มดยุงกัดขาอุ้ยตายแล้ว โอ้ย ไม่ยุงเยอะจังวะ ป้าป้ากัน ครับ หายใจไม่ทันแล้วสโต๊กถามหาแล้ว ไปไปไป ได้ถุงเท้าแล้วก็กลับบ้านกัน ครับปูหยุดสิ หยุด ถุงเท้าเรา ได้ถุงเท้าสมใจครับปูหันหน้ามา หน้ามาสิอ้วน แกนี่เนาะ ปล่อยพลังงานเต็มที่เลยนะแกเนี่ย ไปกลับบ้านกัน